แบบนี้เหมือนผมก็เคยเล่นเหมือนกันนะในเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยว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 เอียงเอียงเดี๋ยวอ๊ะ อ๊ะโอ้โหทำไมมันต้องโดดตอนท้ายเฮ้ยนายนาย โยเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่เล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Gravity ในเซิร์ฟเวอร์ HiveMC อีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามินิเกมนี้คืออะไรนะครับมันก็คืออารมณ์ประมาณ dropper นั่นเองนะครับก็คือเราก็ต้องกระโดดลงไปลงไปในหลุมนะครับแล้วก็เราก็ต้องลงไปที่น้ำให้ได้เพื่อที่จะได้มีชีวิตต่อไปนะครับถ้าสมมุติว่าเรากระแทกโดนพื้นเนี่ยก็ตายนะครับแล้วก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นกระโดดใหม่นะครับซึ่งรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ปกติแล้วจะมีห้า map นะเพราะว่าผมอันนี้ผมก็เล่นเอ่อจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันมีกี่ map นะครับก็ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งพอสมควรแล้วนะครับก็ขออภัยกันนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นผมอยากสุ่มไอตัวของเครื่องนี้สักหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็มี Enchant Crystal อยู่สิบสี่อันนะครับมาเป๊ะ โอเคเอาสักหน่อยครับโอเคได้มาสี่สิบหกโทเก้นผมไม่รู้นะว่าเยอะหรือน้อยนะสำหรับตัวของสี่สิบหกโทเก้นงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวของมินิเกมนี้เนี่ยฮะโอเคตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน map แรกแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น map เหลืองสามแดงหนึ่งแล้วก็เขียวหนึ่งนะครับรู้สึกว่า map สีแดงเนี่ยจะเป็นอันที่ยาก สีเหลืองจะเป็นอันกลางๆแล้วก็สีเขียวอาจจะเป็นอันง่ายมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคมาเริ่มแล้วครับแล้วอันไหนจะปิดคนได้ผมว่าจำได้ว่าปิดคนได้นะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยดีทายโอ้แล้วก็อันนี้ player visible อ้อเนี่ยโอเคจะรับโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวลองนี้ครับดูซิตรงนี้เอียงเอียงตัวนิดนึงแล้วก็เรียบร้อยครับนี่ครับสีแดงเหรอโอเคสีแดงก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับโอเคมาเป็น map ต่อไปเลยครับอันนี้ map สีเหลืองใช่ไหมเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงกลางน่าจะปลอดภัยอยู่ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะอ๋ออ๋ออันนี้มันต้องกระโดดถึงไอ้นี่ปะนั่นไงครับเรียบร้อยครับคืออันนี้ผมรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเป็นกระโดดมาตรงนี้นะครับนี่กระโดดมาดึงๆไอ้นี่โอเคนะครับนี่มาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ โอเค มาแล้วก็บล็อกอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหมืดจังครับ แบบนี้เหมือนผมก็เคยเล่นเหมือนกันนะในเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยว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 เอียงเอียงเดี๋ยวอ๊ะ อ๊ะโอ้โหทำไมมันต้องโดดตอนท้ายเฮ้ยนายนาย เฮ้ยมาไม่เป็นไรครับความผิดพลาดคือประสบการณ์เดี๋ยวแป๊บนึงผมผมว่าผมต้องเล็งดีๆหน่อยครับตรงนี้อืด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 โอเคฮ่าโอเคค่อยชั่วนะครับมาแล้วประตูมันอยู่ไหนวะ ประตูเอออยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เองโอเคตอนแรกไม่งั้นผมจะกระโดดลงไปตรงนู้นนะครับถ้าผมไม่เห็นประตูซะก่อน โอเคแล้วอันนี้อะไรเนี่ย traffic รถท่าทางรถจะติดหน้าดูเพราะว่าผมลองกระโดดไปไอ้ตรงช่องนี้น่ะโอเคมันไม่ใช่ไอเดียที่ดี <laughs> ที่จะกระโดดไปช่องนู้นโอ้ยมีคนชนะแล้วอ่ะโอ้โหด้วยความรวดเร็วมากๆโอ้โห โอเค มาผมว่าผมรู้แล้วว่ามันต้องไปยังไงครับโอเคอย่างแรกเริ่มมาถอยหลังแล้วก็ถอยหลังอีกทีนึง เอ๊ผมว่านี่เอาแบบนี้ดีกว่าครับนี่แล้วมาถอยหลังแล้วก็ขึ้นหน้าแล้วก็เอียงแบบนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยโอเคแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเอ้ยมีคนเข้าสองคนแล้วเหรอโหมันเร็วกันไปไหนครับโอเคแล้วก็ map สุดท้ายครับอันนี้น่าจะเป็น map ที่ห้าหรือเปล่าโอ้โหไม่เห็นทางเลยโอเคปล่อยมันไปนะครับนี่ โอเคแล้วนี่น้ำปะอ๋อโอเคอันนี้น้ำโอเคครับเอ้ยมันเป็นคนเสร็จที่สามโอ้ผมอดอดติดสามคนแรกเลยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ห้าคนแรกก็โอเคครับยวนยวนอยู่ โอเคอยู่มาก็สำหรับตัวของแมตช์แรกก็หมดเพียงเท่านี้นะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันแมตช์ที่สองกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ได้อยู่ในแมตช์ที่สองกันแล้วนะครับซึ่งรู้สึกว่าผมจะเห็นสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับสายเหลืองเห็นแบบชัดเจนเลยครับโอ้โหสีเหลืองสี่ map กับสีเขียวอีก map หนึ่งนะครับแม่ แมตช์นี้มันต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่นอนครับเอ้ยเดี๋ยวอันแรกผมปล่อยให้คนมันตกตกไปก่อนโอเคมาปล่อยตกไปก่อนครับดูเส้นทางนิดนึงเส้นทางปลายทางโอเคผมว่าอาจจะโดนไอ้อันแรกไปเอ้ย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  โห้ยโห้ย โห้ย โห้ยเอผมว่านะนี่กระโดดมาตรงนี้นะครับอย่างแรก ฮะมีคนเสร็จแล้ว แม่เจ้าแล้วอีกสองแบบนี้งานยาวนะครับด่านแรกยังยังเราเรายังไม่รอดเลยเขาไปถึงแบบที่ห้ากันละ <sighs> โอเคผมว่าผมลองลงทางนี้แล้วกันครับ แล้วก็ มือ แมปแรก ขอแค่แมปแรก ผมว่า part นี้ครับเอา map แรกให้รอดก่อนโอ้ยสำลักน้ำลายเลยไหนดูซิเอ้ยมานี่มาทางนี้แล้วก็บิดไปทางนี้ทางนี้ทาง ขอให้รอดเถอะนะขอให้รอดเถอะเออ โอ้ย โอ้ย ขอให้รอดซะหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ยดูจำนวน fail แล้วสิ โหเมื่อกี้เกือบมากนะครับ เอ๊ะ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 เออ อีกเก้าวิครับอีกเก้าวิ เฮ้ยเฮ้ย ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคแค่ map แรกก็ไม่รอดแค่ map แรกก็ไม่รอดแล้วอันนี้โอ้โหปล่อยเลยครับอืมหืม โอ้ย โอ้ยปวดหัวเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับที่แมตช์แรกก็ไม่รอดนะครับครั้งแรกแบบครั้งแรกจริงจังครับ โอ้ยปวดหัว โอ้ยโอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปต่อแมตช์ที่สามกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ถึงแมตช์ที่สามแล้วนะครับรู้สึกว่าแมตช์ที่สามวันนี้ผมจะได้ห้องที่ค่อนข้าง friendly นิดนึงนะครับตรงที่ว่าเขียวสองเหลืองหนึ่งกับเขียวอีกสองนะครับที่จริงควรจะพูดว่าเขียวสี่ตั้งแต่แรกนะครับที่จริงอันนี้มันเป็นแบบสองหนึ่งสองครับโอ้โหแบบอะไรเนี่ย แม่เจ้าเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับไอ้ไอ้สลามแน่นอนเดี๋ยวผมเอามาชี้ตรงนี้ก่อนนะเผื่อจะปิดคนไว้ โอเคผมว่ามันต้องมีอะไรแถวนี้ครับมันต้องมีเงื่อนงำครับดิมันต้องมีเงื่อนงำแน่นอนนี่ตรงนี้ แล้วก็โอ๊ะ ทุย ก็อยากจะพลาดเนาะโอเคมาเอาใหม่ครับนี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้สอดตรงนี้แล้วก็โอ๊ยถึง อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ครับนี่แล้วก็กลับมาตรงนี้ครับ นี่โอเคมารอบนี้ก็รู้สึกว่าด่านแรกก็ผ่านค่อนข้างชิลนิดนึงถึงแม้จะ fail ไปหนึ่งรอบก็ตามนะครับโอ้โห Meteor เอ้ยไอ้ด่านนี้ผมไม่รู้แฮะ ว่ามันจะเล่นยังไงดี โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อือ โอ้ โอ้โหมันเดี๋ยวนะผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะถึงแม้มันจะขึ้นสีเขียวก็ตาม เฮ้ยอีกนิดเดียวเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ครับประสบการณ์การล้มเหลวคือประสบการณ์ แม่ มาผมว่า มันต้องไม่ขยับเยอะอะผมว่ามันขยับนิดเดียวเองนะอันเนี้ย ถ้าผมเดานะ นี่แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ลงหลุมตรงกลางโอเคเออขยับน้อยจริงด้วยครับมา แต่ว่าผมว่าแบบที่สองมันน่าจะอยู่แบบพวกแบบสีสีเหลืองแบบนี้มากกว่านะแบบมันไม่น่าเขียวอะไรขนาดนี้หรือไม่ก็ฝีมือผมเนี่ยแหละไม่ดีเองเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ อุ๊บ โอเคผมว่าผมลองหยอดหยอดตัวให้ลงกลางเลยดีกว่าครับนี่ โอ้ผมว่ายากไปนิดนึง เพราะว่า ผมลองเอียงตัวหน่อยดีกว่าเอ๊ะหรือว่าเออเออเออผมว่าผมผมเอียงตัวแล้วควรจะเอียงตัวแล้วแบบนี้ดิมาตรงนี้ก่อนเลยครับอย่างแรกแล้วก็ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่น่าจะ มันก็ไม่น่าจะพลาดตรงเมื่อกี้นะ <laughs> อืมเดี๋ยวมาตรงนี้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 โอเคแล้วก็ลงตรงนี้แบบนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วก็ยังจะพลาดโอ้ยปวดหัวกับตัวเองนั่นไงอดที่หนึ่งไปแล้วครับมามาตรงนี้แทนครับนี่ตรงนี้นี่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 โอ้โหตรงนี้อันนี้แบบนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> แบบนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับโอเคมาแล้วก็ไปกระโดดไปต่อครับ นี่ตรงนี้โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะแบบที่ห้าแล้วครับโอ้ไอท่อน้ำไอท่อน้ำมรณะนี่อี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 โอเคไม่ได้มรณะอะไรขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีคนที่สองไปแล้วงั้นแปลว่าที่สามต้องตกเป็นของผมแล้วแบบนี้ไม่ใช่อยู่ดีมันมีคนตัดหน้าไปได้ที่สามนี่ร้องไห้กันเลยทีเดียวเอ๊ะเดี๋ยว achievement get อะไร name no hand description finish the game with อะไรอะ without ever punching อ๋อคือ <laughs> มี achievement นี้ด้วยเหรอคืออธิบายอันนี้ผมแปลให้นะครับก็คืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่า achievement ผ่านโดยที่ไม่กดไอ้กดเมาส์ซ้ายเลยโอ้โหอย่างนี้ก็มีเว้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันแมตช์ที่สี่กันเลยดีกว่าครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในแมตช์ที่สี่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีม่วงสองเหลืองสามนะครับม่วงนี่คือแบบรู้สึกจะเป็นแบบสไตล์พิเศษนะครับ ที่แตกต่างจากไอ้พวกแบบระดับแดงที่มันจะยากหน่อยนะครับโอเคมา งั้นเดี๋ยวมารู้กันครับ อันแรก อันแรกเป็นอะไรเนี่ย อันแรกเป็นบีลิงใช่ไหมอ๋อ อันแรกเป็นบีลิง แล้วก็อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านอ่านไม่ถูกเหมือนกันครับ โอเคมาบีลิง รู้สึกว่าอันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วแบบบีลิงมันจะเด้งดึงเด้งดึงไป เด้งดึงมา โอ้เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบ โอเค เอาใหม่ครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยโอ้ เดี๋ยวที่จริงผมควรจะลงแบบไอ้นี่ครับ มันควรจะลงแบบช่องเล็กๆ ไอ้ตรงแบบช่องใกล้ๆ ไปลงช่องไกลๆทำไมไม่รู้ โอเค มาแล้วก็มาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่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 โอเค เรียบร้อยครับ บีริง ก็เท่านี้เอง โอเค แล้วก็ map ที่สองครับ map ที่สองรู้สึกจะเป็นสีเหลืองครับ เนี่ยสีเหลืองจริงด้วย โอ้โห สีเหลือง ลายตามาก เป็นแบบสีเหลืองที่ลายตามากครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมว่าผมต้องค่อยๆหย่อนตัวลงเล็กๆ แบบน้อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องเอียงครับ เมื่อกี้จำได้ครับจากประสบการณ์เมื่อกี้ต้องไม่ทำซ้ำให้มันพลาดแบบอีกรอบที่สองนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะพลาดไปสามแล้วก็ตาม แล้วก็ ฮะ ไอ้ Falling Eclipse รู้สึกไอ้ Falling Eclipse นี่เขาจะเล่นโหดจริงนะครับ แป๊บๆเห็นแป๊บๆชนะชนะชนะรัวๆเลย โอเค มา แล้วก็วันที่สามครับ อืม Falling Eclipse นี่เขาเขาเร็วมากนะ รู้สึกแมตช์ตาแรกปะผมจำไม่ได้แล้วแมตช์ไหนที่ผมเจอเดี๋ยว ไหนดูซิ อันนี้เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ตืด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 โอเค มา เรียบร้อยครับ แล้วก็ลงไปตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูวาร์ปอีกทีนึง แล้วก็อันสุดท้าย meteor อุกกาบาตอุกกาบาตมาเลยมาพี่ไปกระแทกอุกกาบาตน้องอุกกาบาตหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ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 ไม่กระแทกจริงๆด้วยครับโอเคที่สองต้องเป็นของผมแล้วแหละแบบนี้ ที่สองไปเลยโอเค มาค่อยยังช่วยหน่อยครับอย่างน้อยก็ได้ที่สองครับโอเคอยู่ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันแมตช์ที่ห้ากันเลยดีกว่าสำหรับตัวของมินิเกมแล้วก็แมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับแมตช์ที่ห้าแล้วนะครับซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอ map ไอสี ไอสีเหลืองสีเหลืองสอง map แล้วก็สีเขียวสาม map นั่นเองรู้สึกว่าผมก็ไม่ไม่แน่ใจบาง map เหมือนกันนะว่า ว่ามันจะเป็นยังไง แต่น่าจะเคยเล่นแล้วมั้งหรือแล้วผมก็จำไม่ได้เองมากกว่ามีอยู่สองอย่างครับหรือไม่ผมก็อาจจะไม่เคยเล่นจริงๆโอเคมาเตรียมตัวปิดคนก่อนครับอย่างแรกกดของ Gravity ปิดคนแล้วก็ลงไปเลยครับดิตึ๊ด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  อืม โอเคมาแล้วก็อะไรเนี่ยชายหน้า Filllykung what อยู่ดีๆมาบอกว่าผมคนจีนงงเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยว กำ โอเคตึ๊ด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  เออ เฮ้ โอเคเลยแหละอืมเออเออเออโอเคตรงนี้ไม่ได้ครับมาเอาใหม่ครับนี่มันต้องมาแถวนี้ปะ ผมว่าผมพลาดละอ่ะโอเคเอาใหม่ครับนี่ไหนดูซิ ผมว่าลองมาตรงนี้ดีกว่าน่าจะดูง่ายกว่านะครับนี่ โอ้โห ไม่ง่ายกว่าเลย ไม่ง่ายกว่าเลยมาเอาใหม่ครับนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ นี่ อ่าโอเคเนี่ยครับรอบนี้เรียบร้อยของจริงครับเดี๋ยวต่อไปคือประเด็นคือประตู portal มันอยู่ไหน portal จ๋าแล้ว ผมเพิ่งผ่านด่านแรกได้ คนนั้นเขาเข้าไปในไอ้เส้นชัยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ portal โอเคประเด็นต่อไปอ่าเอานี่นี่โอเคโอเคเจอแล้วครับนี่ โอเค ไหนดูซิ biome อ๋อไอ map เมื่อกี้ไอ้นี่ดิไอ้นี่มาเอาเลยมาประสบการณ์ที่แล้วผมจำได้นะครับไม่ควรที่จะลงแบบทางตรงขนาดนั้นโอเคมา map ที่สามครับไม่ที่โอโอเคมาโอเคอยู่ครับแบบนี้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นตึ๊ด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 โอเคแล้วก็ต่อไป map ที่สี่ครับโอ้โหเข้าคนที่สองคนที่สองเข้าไปแล้วครับนี่โอเค map ที่สี่อืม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 ตึ๊ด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 เรียบร้อยครับเดี๋ยวก่อนนะประตูนี้อ่าต้องไปประตูนู้นผมก็ว่าอยู่ประตูเมื่อกี้มันปิดด้านอยู่มาแล้วก็ map สุดท้ายครับโอเค map สุดท้ายอู้ก็ดูไม่ง่ายเนี่ย ดูสิ อืม โอเคมาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นโอ้เอ้ยนี่ประตู portal ประตู portal เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะโอเค มาเรียบร้อยครับก็ได้ได้ที่สามไปนะครับสำหรับตานี้อือหือ แหมแต่ว่าวันนี้ผมว่ามีอะไรที่ยั่วปวดหัวพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวแมตช์ที่สองรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดแมตช์ที่สองนี่ ยั่วผมหัวร้อนมากๆมาเดี๋ยวเรากลับไปล็อบบี้กันก่อนดีกว่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะสำหรับคลิปของมินิเกม Gravity นั่นเองสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมเล่นอะไรอีกเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ